สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ จากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องการปฏิบัติโน้ตนะครับดนตรี ทั้งโน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำรวมถึงตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นด้วย วันนี้เราจะมาศึกษากันในเรื่องการบันทึกโน้ตดนตรีสากลที่ไม่มีระดับเสียงนะครับ โดยปกติแล้วดนตรีสากลเนี่ยเราจะบันทึกโน้ตอยู่บนบรรทัด ห้า เส้นนะครับ ซึ่งแต่ละเส้นก็จะบ่งบอกถึงแต่ละระดับเสียงนะครับ แต่วันนี้เราจะบันทึกโน้ตดนตรีที่ไม่มีระดับเสียงกัน เราจึงใช้สิ่งที่เรียกว่าบรรทัด หนึ่ง เส้น หรือ single line staff โดยส่วนประกอบของบรรทัดนะครับ จะประกอบด้วยบรรทัด หนึ่ง เส้น ห้องเพลงคือช่องว่างที่อยู่บนบรรทัด เพื่อแบ่งการบันทึกโน้ตเป็นห้องเพลงแต่ละห้องเพลง ห้องเพลงก็จะถูกกั้นด้วยเส้นกั้นห้องเพลง และเมื่อจบเพลงก็จะต้องปิดด้วยเส้นที่เรียกว่าเส้นจบเพลงหรือ Final Bar Line โดยประกอบไปด้วยเส้นบางหนึ่งเส้นและเส้นหนาอีกหนึ่งเส้นต่อท้ายนะครับ นอกจากสัญลักษณ์ต่างๆที่ครูได้กล่าวมาแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ เครื่องหมายกำหนดจังหวะหรือ time signature เครื่องหมายกำหนดจังหวะนั้นมีลักษณะเป็นเลขสองตัวที่เขียนซ้อนกันคล้ายเศษส่วน แต่ว่าไม่มีเส้นแบ่งระหว่างเลขบนและเลขล่าง ใช้เพื่อแสดงให้รู้ว่าจังหวะและอัตราจังหวะของบทเพลงมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ทั้งจังหวะและอัตราจังหวะก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของบทเพลง ซึ่งในขณะบทเพลงดำเนินไป จังหวะและอัตราจังหวะก็จะต้องดำเนินไปให้สอดคล้องกับความเร็วของจังหวะด้วยนะครับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะนั้นจะแบ่งได้เป็น สาม ชนิด ก็คือ simple time นะครับ หรือว่าอัตราจังหวะธรรมดา compound time คืออัตราจังหวะผสม และ complex time คืออัตราจังหวะซ้อน ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอัตราจังหวะธรรมดาหรือ simple time แบบง่ายๆกันนะครับ ความหมายของตัวเลขในเครื่องหมายกำหนดจังหวะมีความหมายตามนี้เลยนะครับ เลขตัวบนเป็นเลขที่กำหนดว่าบทเพลงจะแบ่งออกเป็นห้องละกี่จังหวะตามตัวเลขที่กำหนดดังนี้ อย่างเช่น เลขสอง แบ่งออกเป็นห้องเพลงละสองจังหวะ เลขสามแบ่งออกเป็นห้องเพลงละสามจังหวะ เลขสี่แบ่งออกเป็นห้องละสี่จังหวะ เลขตัวล่างเป็นเลขที่กำหนดว่าจะให้โน้ตลักษณะใดเป็นเกณฑ์กำหนดจังหวะในแต่ละห้องเพลงดังนี้นะครับ เลขหนึ่งจะกำหนดให้โน้ตตัวกลมเป็นตัวละหนึ่งจังหวะ เลขสองจะกำหนดให้โน้ตตัวขาวเป็นตัวละหนึ่งจังหวะ เลขสี่จะกำหนดให้โน้ตตัวดำเป็นตัวละหนึ่งจังหวะ เลขแปดจะกำหนดให้โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเป็นตัวละหนึ่งจังหวะ และเลขสิบหกก็จะกำหนดให้โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นเป็นตัวละหนึ่งจังหวะ การอ่านเครื่องหมายกำหนดจังหวะนั้นจะต้องอ่านตัวเลขด้านบนก่อนแล้วจึงตามด้วยเลขล่าง แบบนี้นะครับ สี่ สี่ มีความหมายว่าบทเพลงนี้มีอัตราจังหวะห้องเพลงละสี่จังหวะเคาะ และกำหนดให้ใช้โน้ตตัวดำเท่ากับหนึ่งจังหวะ เครื่องหมายประจำจังหวะ สี่ สี่ สามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า common time โดยใช้สัญลักษณ์ว่าตัว C ซึ่ง สี่ สี่ เป็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย เพลงส่วนมากมักจะใช้อัตราจังหวะนี้ สาม สี่ มีความหมายว่าบทเพลงนี้มีอัตราจังหวะห้องเพลงละ สาม จังหวะเคาะ และกำหนดให้ใช้โน้ตตัวดำเท่ากับ หนึ่ง จังหวะ สอง สี่ มีความหมายว่าบทเพลงนี้มีอัตราจังหวะห้องละ สอง จังหวะเคาะ และกำหนดให้โน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จังหวะนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็มีแบบฝึกหัดในรูปแบบเกมควิสง่ายๆให้นักเรียนได้ลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลย ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ